คุณ Pita สอบตกรอบแรกในการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรี Pita ลิ้มเจริญรัตน์ ผู้สมัครนายกรัฐมนตรีของไทย ล้มเหลวในการลงคะแนนเสียงรอบแรกในสภาแห่งชาติ เมื่อเขาไม่ได้รับคะแนนเสียงที่จำเป็น 379 เสียง หลังจากประกาศผลการนับคะแนน นาย Pita สาบานว่าจะไม่ล้มเลิกการลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี พรรคของเขาจะวางกลยุทธ์ใหม่เพื่อรวบรวมการสนับสนุนที่จำเป็นในการลงคะแนนเสียงรอบต่อไป การลงคะแนนเสียงมีขึ้น1วันหลังจากศาลรัฐธรรมนูญของไทยรับฟ้องคดีที่กล่าวหาว่านาย Pita จากพรรคเดินหน้าวางแผนโค่นล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ ศาลให้เวลาฝ่ายเดินหน้าและนาย Pita 15 วันในการตอบโต้และต่อสู้คดีที่สุวรรณเกษรยื่นฟ้อง ในระหว่างขั้นตอนการเลือกตั้งพรรค Move Forward ให้คำมั่นว่าจะแก้ไขมาตรา 112 ของประมวลกฎหมายอาญาของประเทศ กฎหมายระบุว่าใครก็ตามที่ก่ออาชญากรรมในกองทัพฐานหมิ่นประมาทดูหมิ่น หรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาท หรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ จะถูกตัดสินจำคุกตั้งแต่ 3-15 ปี ภายหลังพรรคได้ชี้แจงว่าไม่ได้ขอให้ยกเลิกกฎหมายทั้งหมด แต่ต้องการให้ชัดเจนว่ากฎหมายควรใช้เฉพาะเมื่อราชวงศ์ไทยร้องเรียนเท่านั้น เพื่อหลีกเลี่ยงการละเมิด หลังจากพ่ายแพ้ในรอบแรก Pita ลิ้มเจริญรัตน์ ผู้สมัครชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของไทย ประกาศว่าจะไม่ยอมแพ้ แต่จะไม่เปลี่ยนแปลงนโยบาย รวมทั้งมีแผนผลักดันการแก้ไขกฎหมายต่อต้านสงคราม นักการทูตและผู้สังเกตการณ์กล่าวว่าในการลงคะแนนเสียงเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม มีการพบปะกันอย่างน้อย 3 ครั้งระหว่างพจมาน ณ ป้อมเพตรา อดีตภริยาของอดีตนายกรัฐมนตรี Thaksin และนายหน้าผู้มีอำนาจที่อยู่เบื้องหลัง เพื่อไทยกับข้าราชการระดับสูง นักการทูตและผู้สังเกตการณ์กล่าวว่าในการลงคะแนนเสียงเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม มีการพบปะกันอย่างน้อย 3 ครั้งระหว่างพจมาน ณ ป้อมเพตรา อดีตภริยาของอดีตนายกรัฐมนตรี Thaksin และนายหน้าผู้มีอำนาจที่อยู่เบื้องหลัง เพื่อไทยกับข้าราชการระดับสูง การประชุมเหล่านั้นส่วนหนึ่งอธิบายความจริงที่ว่า Thaksin ได้ประกาศซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าเขาจะกลับมาในเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2566 เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้ เขาจำเป็นต้องได้รับพระราชทานอภัยโทษ เพื่อหลีกเลี่ยงโทษจำคุกในข้อหาคอร์รัปชัน อีกสัญญาณหนึ่งคือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมได้ถอนฟ้องนาย Thaksin ที่เกี่ยวข้องกับการซื้อกิจการการบินไทยตั้งแต่ปี 2546 จนถึงวันนี้พรรคเพื่อไทยจะละทิ้งจุดยืนต่อต้านทหารเพื่อกลับคืนสู่อำนาจและนำ Thaksin กลับบ้านหรือไม่นั้นยังไม่ชัดเจน อย่างไรก็ตามอีกด้านหนึ่ง ซึ่งรวมถึงราชวงศ์ทหารและผู้มีอำนาจ กลับมองว่า MFP ของ Pita และแผนปฏิบัติการนั้นน่าเป็นห่วงกว่าพรรคเพื่อไทยของ Thaksin แนวร่วมที่นำโดยพรรคเพื่อไทยที่ไม่มี MFP ก็ยังถือว่าเป็นแนวร่วมประชาธิปไตย